อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วครับ ทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ทั้งอยู่ต่างประเทศต่างแดนนะพี่น้อง ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมทางช่องแก่นกินชมนะครับพี่น้อง <coughs> เนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก พี่น้องไม่ได้กินข้าว ตำมะละกอแก้แดดพี่น้อง แดดร้อนจัดเนี่ย มะละกอเหิมกับขนมจีน มีผักต้มพี่น้อง อันนี้ผักคะน้าหรือผักคะน้าเม็กซิโกหรือผงชูรสพี่น้อง ต้มแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นอันนี้โสม ต้นโสม ต้นใบโสม แล้วก็กะหล่ำพี่น้องนิดหน่อย มา มา มาพี่น้อง มา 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 เอา ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะพี่น้อง มาครับมา แดดร้อนจัด วันนี้ลองแก้แดดก่อน ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งพี่น้อง โสม เอาพี่น้อง ขอโทษขออภัย เมื่อกี้แบตโทรศัพท์หมด เลยเอาอีกเครื่องหนึ่งมาใช้พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วย กำลังติดพัน มา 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 ต่อ ต่อ ต่อพี่น้อง เออเนาะ กำลังอร่อย เดี๋ยวขัดจังหวะเลย แดดร้อนๆ เนาะ เออ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ แดดร้อนๆ ฝากไว้แค่นี้ก่อน กินส้มตำแก้ร้อนพี่น้อง แก้แดด แซ่บๆ ขอให้ติดตามคลิปใหม่ คลิปต่อๆ ไปของผมก็แล้วกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะครับพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ